สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet นะครับ อ่า กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จครับ พิมพ์จิ๋วๆแบบนี้เลยครับ นี่มานำเสนอครับ และก็สอนดูพระแท้ครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่อ่ะ ไลน์นะครับ ไลน์มี at sign นะครับ ที จี ตามด้วยหกสามตัวนะครับ นี่สามารถส่งพระมาสอบถามได้นะครับ นี่อ่ะและนี่ก็เป็นนามบัตรนะครับ เบอร์โทรศัพท์สายตรงตามนี้นะครับ และก็ คิว อาร์ Code ของ Line ครับนี่ ส่วนนี้เป็น WeChat ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ต่างประเทศสามารถ contact ได้นะจ๊ะ อ่ะ มาชมพระกันเลยดีกว่า นี่ พระ ยอดนิยมครับ อันดับต้นๆของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อ่ะ มา ชมลักษณะพระกันดีกว่า นี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์คะแนนแพพันปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นี่เนื้อผงนะครับนี่ ดูดิ องค์พระนะครับนี่จะเป็นทรงเจดีย์นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นยัน พุทธซ้อนครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วมีคีบปิ้นครับ ด้านบนนี่ชัดเจนแบบนี้ครับ ขอบด้านข้างครับ นี่สามารถ capture เก็บไว้ศึกษาได้นะครับ นี่ นี่ก็เป็นขอบทางด้านขวานะครับ และก็ด้านบนนะครับนี่อ่ะ และส่วนนี้เป็นด้านล่างครับอ่ะ เรามาชม เนื้อหามวลสารนะครับ ใน อองค์พระกันดีกว่าอ่ะเอามุมนี้แล้วกัน อ่ะดูนี่ วิธีพิจารณาเบื้องต้นนะครับนี่ องค์พระนะครับนี่ฐานทั้งสามชั้นนะครับ รวมถึงองค์พระ มองให้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่ เห็นไหมนี่พิมพ์ทรงเจดีย์ครับนี่แบบนี้นี่ แท้ดูง่ายครับนี่ แล้วก็พระเกศนะครับ จะเป็นเปลวเพลิงนะครับนี่แบบนี้เลยนี่เห็นไหม นูนๆใหญ่ๆและเลี้ยวไปหา ซุ้มนะครับนี่เล็กๆแบบนี้ครับนี่ บริเวณเศียรนะครับนี่จะเป็นหยดน้ำครับนี่อ่าสังเกตดีๆนะครับนี่ ตรงเข่าขวานะครับนี่จะมีขีดอยู่หนึ่งขีดนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ขีดแบบนี้เลยนะครับนี่ องค์นี้เป็นกุเก่าเดิมดีจริงๆครับ เจ้าของเก็บดีนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับที่ผมบอกไว้นี่เป็นยันพุทธซ้อนนะครับนี่ คีบปิ้นๆพวกนี้ครับนี่สามารถช่วยพิจารณาดูง่ายๆนะครับ นี่ตามขอบพวกนี้ครับนี่เห็นไหม ขอบด้านข้างครับนี่สามารถ capture เก็บไว้ศึกษาได้ครับนี่เป็นขอบทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ และนี่เป็นขอบทางด้านขวานะครับ นี่ ดูดิ ส่วนนี้เป็นขอบด้านบนครับนี่ และนี่ก็เป็นขอบด้านล่างครับนี่อ่าใครมีแบบนี้ลองเทียบดูนะครับนี่ หรือว่าสามารถส่งมาขายผมได้ครับ ต้องสิงห์บุรีครับ ยินดีรับเช่าครับ ถึงหัวบันไดบ้านครับนี่กรุงเทพปริมณฑลครับ วิ่งชนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่วนต่างจังหวัดครับ ขอคำนวณเวลาแล้วก็ระยะทางครับอ่ามามามา ก็คิดว่าคลิปนี้ครับ มีประโยชน์พอสมควรนะครับอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวครบพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องสิงห์บุรีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ